สัญญาบางสัญญาอาจใช้เวลานาน เพราะคนน่ารำคาญคนหนึ่ง แปด ปียังทำตามสัญญาไม่ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับ วันนี้ผมมาด้วยประเด็นที่ว่าใครสัญญาอะไรกับใครไว้บ้างครับผม <laughs> คำถามเยอะนะในคลิปนี้นะครับ ใครกับใครแล้วก็สัญญาอะไรกันใช่ไหมครับ คือผมอะชอบประเด็นประเด็นหนึ่งครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมว่ารีวายกับเออร์วินเนี่ยเขามีประเด็นที่ว่าเฮ้ยรีวายสัญญากับเออร์วินว่าจะสังหารไททันสัตว์ป่าให้ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับสังหารได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันในของ Attack on Titan Final Season Part สามจุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้นบอกก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของสัญญากับรีวายเออร์วินมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีเนื้อหาการสปอยของ Attack on Titan Final Season Part สามจุดสอง มันชื่อซีซั่นยาวจังวะเฮ้ยนะก็คือว่าจะมีการพูดถึงสปอยเนื้อหาด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมระวังไว้นะ ผมเนี่ยชอบประเด็นสัญญาของรีวายกับเออร์วินตรงนี้มากๆเลยนะครับ และทีนี้ผมก็เลยลองไปดูว่าผ่าพิภพไททันนะครับมันมีเรื่องราวอะไรที่ว่ากันด้วยเรื่องของฉันสัญญากับเธอไว้ไอ้นั่นสัญญากับไอ้นี่ไว้ แล้วเขาทำตามสัญญาได้มากน้อยแค่ไหน หรือไม่มีโอกาสได้ทำตามสัญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมลองคัดมาครับผมประเด็นที่มีตัวละครตัวหนึ่งแล้วก็สัญญากับตัวละครอีกตัวหนึ่งไว้ว่าจะทำแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณสัก หก คู่ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่า หก คู่นั้นจะมีใครบ้างนะครับเป็น guideline ด้วยเผื่อท่านผู้ชมนึกออกมากกว่านี้อีกก็สามารถมาขยี้กันได้เลยนะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมย้ำนะว่ามีสปอยสุดแรงเกิดครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครสัญญากับใครไปบ้างมาดูคู่แรกกันนะครับผมคือแอนนี่สัญญาไว้กับพ่อครับแอนนี่เนี่ยสัญญาไว้กับพ่อนะครับเราจะได้เห็นซีซั่นหนึ่งแล้วก็มีการมาเฉลยแน่นอนว่าอยู่ใน Attack on Titan Final Season Part สามจุดสอง อ่าต่อไปนี้ผมจะขอเรียกว่า สามจุดสอง กันละกันนะครับแม่ชื่อซีซั่นมันยาวเกินเหตุนะคือแอนนี่นะครับผมเขาเนี่ยมีการต่อสู้กับเอเรนในซีซั่นหนึ่งที่ว่าเขาเป็นผู้ถือครองพลังไททันหญิงใช่ไหมครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าในศึกของวอชีนาที่แอนนี่ก็ถูกพวกหน่วยสำรวจพวกทหารในกำแพงเนี่ยมีการรุมโจมตีเข้ามาทำให้เอเรนเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะในครั้งนั้นมาได้นะครับในระหว่างที่พวกเอเรนกำลังจะคว้าชัยชนะไว้ได้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าแอนนี่เนี่ยเขาต้องการหนีให้ได้และเขาต้องการหนีกลับและทีนี้เนี่ยมันจะมีการนึกถึงอดีตบางอย่างของแอนนี่กับพ่อของเขานะครับพ่อของเขาเนี่ยมีการพูดไว้ว่าพ่อทำเรื่องโหดร้ายไว้กับลูกเยอะนะแต่ลูกสัญญากับพ่อได้ไหมว่าลูกจะกลับมานะครับซึ่งไอ้เรื่องสัญญานะครับผมที่ว่านักรบมาทำภารกิจในกำแพงแล้วก็จะกลับไปที่บ้านอันนี้ผมเชื่อว่าพวกไรเนอร์เบอร์โทอะไรเงี้ยเขาคงสัญญากับพ่อพ่อแม่แม่เขาไว้เหมือนกันแหละแต่ทีนี้นะครับผมคนที่จะขยี้เรื่องสัญญาและผมอยากจะเอามาพูดคุยให้ทุกคนฟังที่สุดก็คงเป็นเรื่องของแอนนี่นี่แหละนะเพราะว่าผมว่า มัน Impact ที่สุดครับ คือแอนนี่สัญญาไว้กับพ่อนะครับ และทีนี้บทของตัวพ่อก็จะมีการเฉลยไว้อยู่ใน Final Season ประมาณ part สองเนี่ยแหละครับ ก็คือว่าพอพิภพคำรามเริ่มทำงานไปปุ๊บ เราจะได้เห็นว่ามีการพูดถึงชาวเอลเดียที่อยู่ในเขตริเวริโอของมาเลนะครับ ก็จะมีตัวของพ่อแอนนี่เนี่ยเป็นตัวนำแล้วก็จะมีการย้อนอดีตให้ด้วย แล้วแอนนี่เนี่ยก็ถูกปลดออกมาจากแก้วผลึกนะครับเพื่อที่จะแบบไปทำภารกิจร่วมต่อต้านเอเรนกันอะไรเงี้ยก็มีการจับพลัดจับผลูในบทนั้นไป ซึ่งแอนนี่นะครับเขาเป็นตัวละครที่อย่างที่ผมบอกว่าในแง่ของการสัญญาว่าไปสู่สมรภูมิรบแล้ว แล้วจะต้องกลับมาที่มาตุภูมิเนี่ยมันก็ต้องเป็นสัญญาที่ทุกคนต้องทำไว้กับพ่อกับแม่ แต่แอนนี่ครับสัญญาของพ่อกับเขานะสัญญามันหนักขนาดที่ว่าถ้าแอนนี่เนี่ยเขารู้แล้วว่าพิภพคำรามไปถึงมาเลแล้วก็คนที่อยู่ที่มาเลคงจะไม่รอดแล้วอย่างเงี้ยแอนนี่เขาถึงกับถอนตัวจากการต่อสู้เลย โดยที่ว่าพ่อของแอนนี่เนี่ยเราได้รู้ว่าเขามีประเด็นกับพวกชาวมาเลโดยที่ชาวเอลเดียที่อยู่ที่เขตลิเบริโอเขารับรู้การมาของพิภพคำรามจากการประกาศของเอเรนในโลกของจุดบรรจบนะครับผมทีนี้พวกชาวเอลเดียที่อยู่ในเขตลิเบริโอก็บอกพวกชาวมาเลแล้วแต่ว่ามันก็มีการถกเถียงกันนิดนึงจนเราได้เห็นว่ามีการต่อสู้กันช่วงชิงอำนาจกันณเวลานั้นเลย แล้วทีนี้พวกชาวเอลเดียที่อยู่ในเขตลิเบริโอก็หนีมากับพ่อแอนนี่ได้นะครับเท่ากับว่าพ่อของแอนนี่เนี่ยรอดชีวิตมาแต่ว่าแอนนี่ตอนนั้นนะคิดว่าพ่อของตัวเองตายไปแล้วนะการที่พิภพคำรามมันมีการรุดหน้าไปที่ต่างๆของโลกอย่างนี้ พวกอามินแจนคอนนี่ก็ต้องบุกไปเพื่อที่จะหยุดเอเรนใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยแอนนี่เนี่ยเขาเอาพ่อเป็นตัวตั้งว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าพ่อไม่รอดแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ขอร่วมต่อสู้อย่างนี้ก็ขอไปอยู่สงบสงบละกันนะนั่งล่องเรือไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงด้วยความที่ว่าอ่ะขอไปร่วมสู้ซะหน่อยนึงเราจะได้เห็นว่าแอนนี่ก็มีอารมณ์กับอีกคนนึงนะครับนั่นก็คืออามินที่เขาเพิ่งได้มีการสารภาพความในใจกันแบบว่าเงียบๆนะครับผมขนาดมิคาสะยังงงเลยว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับและทีนี้แอนนี่ก็จะเข้ามาร่วมศึกครั้งนี้ และได้เจอกับพ่อของเขาในท้ายที่สุดครับอ่าซึ่งแอนนี่ได้เจอกับพ่อของเขาแต่มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับคือมันมีเหตุการณ์ที่ว่ากำลังจะชนะเอเลนได้แล้ว แต่ทีนี้มันมีไอตัว last boss จริงๆ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าตะขาบเรืองแสงนะครับไอตัวนี้เนี่ยมันพ่นแก๊สใส่พวกชาวเอลเดีย และพวกชาวเอลเดียก็กลายเป็นไททันเท่ากับว่าแอนนี่เจอกับพ่อเขาคือได้เห็นหน้ากันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทักทายไม่ได้คุยอะไรกันเลย พ่อของแอนนี่ก็กลายเป็นไททันไปแล้วซะอย่างนั้นครับแต่ก็สปอยให้อีกตอนนึงนะครับไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุดใช่ไหมคือตอนท้ายอะครับพลังไททันมันหายไปจากโลกนี้ แล้วพ่อของแอนนี่ก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์ ทั้งสองคนก็ได้กลับมาเจอกันตามสัญญาครับซึ่งถ้าแบบนับเป็นมังงะก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตอนนะท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่ากว่าคำสัญญาของทั้งสองคนนี้จะสำเร็จผลได้นะ คู่ต่อมานะครับผมสัญญาระหว่างยูมีกับฮิสตอเรียครับสัญญาระหว่างยูมีกับฮิสตอเรียนี่ก็น่าพูดถึงนะครับมันเป็นสัญญาที่เราได้เห็นกันในซีซั่นสองนะครับคือต้องบอกว่าพวกเอเรนสมัยพวกแบบเป็นทหารรุ่นร้อยสี่ใช่ไหมเขาก็มีการฝึกนู่นฝึกนี่กันนะครับมีการเดินทางคล้ายๆว่าแบบเราเป็นนักเรียนแล้วเราไปเข้าค่ายอะไรอย่างนั้นแหละครับเพื่อฝึกปรือฝีมืออะไรเงี้ยแล้วมันมีช่วงนึงที่เป็นฤดูหนาวกันละกันนะครับทุกคนก็มีการไปฝึกนู่นฝึกนี่กันมันจะมีจังหวะที่ทุกคนกลับมาที่บ้านพักได้แล้วแต่ว่าขาดอยู่สามคนก็คือฮิสตอเรีย ยูมีแล้วก็ดาสครับผมซึ่ง สาม คนนี้เนี่ยตามพวกพ้องไม่ทันแล้วฮิสโตเรียก็เป็นห่วงดาสซึ่งถ้าปล่อยดาสทิ้งไปเนี่ยดาสก็อาจจะจบชีวิตลงที่กลางภูเขาหิมะนี้ก็ได้นะครับใครไม่รู้จักดาสดาสคือคนที่โดนคอนนี่ยิงตายในศึกที่ว่าจะเอาเรือจะเอาเครื่องบินตามเอเลนไปในช่วง final season นั่นแหละครับอ่าดาสคือคนนี้เนาะแต่ว่าตอนซีซั่นสองเนี่ยไม่ได้ขยี้อะไรเยอะก็บอกว่าแค่เป็นดาสมียูมีกับฮิสโตเรียซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นคริสตาอยู่เนาะก็มีการพูดคุยกันแล้วทีนี้เนี่ยยูมีบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมปล่อยดาสไปแล้วก็เราสองคนก็จะตายที่นี่ด้วยเหมือนกันและด้วยความที่ฮิสโตเรียก็ปล่อยไปไม่ได้เขาก็เลยแบบว่ายืนยันที่จะเอาไปนะแล้วทีนี้ยูมีก็เลยมีการบอกคุยกับฮิสโตเรียหว่านล้อมให้ฮิสโตเรียเนี่ยนำหน้าไปก่อนแล้วตัวเองเนี่ยจะพาดาสไปสมทบกับทุกคนที่บ้านพักโดยที่ว่าตอนนั้นน่ะยูมีมีการใช้พลังไททันนะครับทำให้สามารถที่จะพาดาสไปยังที่พักได้แล้วฮิสโตเรียที่ล่วงหน้าไปก่อนก็สามารถไปสมทบกันที่บ้านพักได้ตามที่นัดกันครับผมซึ่งตอนนั้นนะครับยูมีกับฮิสโตเรียมีการสัญญากันไว้อย่างหนึ่งนะครับคือยูมีเนี่ยเขามายังไงฮิสโตเรียก็ไม่รู้ใช่ไหมฮิสโตเรียก็เลยถามนะครับแล้วยูมีเองเนี่ยเขาเคยไปได้ยินพวกแบบบาทหลวงมีการคุยกันเกี่ยวกับฮิสโตเรียซึ่งเป็นลูกหลานของราชวงศ์นะครับยูมีบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้บอกว่ายูมีมาที่นี่ได้ยังไงฮิสโตเรียต้องสัญญาว่าจะบอกนามที่แท้จริงจะบอกตัวตนที่แท้จริงของตัวเองให้ให้ยูมีรู้นะครับผมแล้วทีนี้มันก็จะมีการเฉลยมาตอนที่ซีซั่นสองครับซึ่งตอนนั้นเป็นศึกของปราสาทปราสาทอุโทกาที่อยู่ในเขตของวอลโรเซ่ตอนนั้นเนี่ยคือมีการบุกจากไททันสัตว์ป่าแล้วก็เปลี่ยนคนให้กลายเป็นไททันเข้ามาเล่นงานพวกหน่วยสำรวจนะครับคนที่เหลือรอดเนี่ยคือแค่ทหารรุ่นร้อยสี่แล้วทีนี้เนี่ยพวกรุ่นพี่ที่ปกป้องก็ตายกันหมดเลยครับยูมีเนี่ยเขาก็ต้องอาเฉลยแล้วว่าเขาคือไททันและเขาก็ต้องแปลงเป็นไททันแล้วก็บอกกับฮิสโตเรียตอนนั้นแหละว่าฉันจะบอกแล้วนะว่าตอนนั้นเนี่ยฉันน่ะสามารถพาดาสมาที่บ้านพักได้ยังไงฉันกำลังจะเฉลยแล้วเธออย่าลืมมาเฉลยความจริงให้ฉันด้วยล่ะนะครับและยูมีก็แปลงร่างเป็นไททันเข้าต่อสู้กับพวกไททันจำนวนมหาศาลหลังจากนั้นนะครับผมยูมีเริ่มจะสู้ไม่ไหวแต่โชคดีที่พวกหน่วยสำรวจเข้ามาทันทำให้ยูมีรอดชีวิตมาได้นะครับพอยูมีรอดชีวิตมาได้ปุ๊บฮิสโตเรียก็บอกว่าฉันจะทำตามสัญญาแล้วนะฉันจะบอกชื่อจริงให้เธอรู้ฉันไม่ได้ชื่อคริสตาฉันชื่อฮิสโตเรียครับซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่ายูมีกับฮิสโตเรียเขาก็ดูแบบมีความสัมพันธ์ที่ผมใช้คำว่าน่าจะสนิทกันมากที่สุดแล้วแหละครับเพราะว่าที่จริงแล้วก็มีปมอะไรคล้ายๆกันเนาะตัวยูมีเองอะครับเขาที่จริงอะเขาก็ไม่ได้ชื่อยูมีนะเขาชื่อยูมีตามชื่อบรรพบุรุษยูมีที่เป็นผู้กำเนิดพลังไททันโดยที่ว่าครั้งหนึ่งตอนอยู่ที่มาเลอย่างนี้เขาก็ถูกเอาไปเป็นตัวตั้งไปเป็นตุ๊กตาสำหรับบูชาในฐานะที่เป็นแบบว่าผู้กำเนิดยูมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและทีนี้ก็โดนจับได้แล้วก็โดนส่งมาเกาะสวรรค์เนี่ยแหละครับแล้วก็จับพลัดจับผลูได้สืบทอดพลังไททันมาเนาะอ่าซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนกับการหลอกตัวเองมาและเขาก็เห็นฮิสโตเรียและเขาก็คิดถึงตัวเองว่าฮิสโตเรียเนี่ยเป็นสายเลือดราชวงศ์แต่ทำไมถึงมากลายเป็นเจ้าหนูที่ชื่อคริสตาแล้วก็ไม่ค่อยแสดงตัวตนปกปิดตัวตนอยู่นั่นแหละนะครับผมเขาก็เลยอยากให้ฮิสโตเรียเนี่ยเป็นตัวของตัวเองตัวละครต่อมานะครับผมคอนนี่สัญญาไว้กับที่บ้านครับผมคอนนี่สัญญาไว้กับที่บ้านยังไงนะครับคืออันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดราม่านะทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าไททันสัตว์ป่ามันเปลี่ยนคนในหมู่บ้านรากาโคะของคอนนี่ให้กลายเป็นไททันทั้งหมดนะครับผมคนที่ไม่รอดเลยนะคือพ่อของคอนนี่แล้วก็น้องของคอนนี่ด้วยนะครับผมรู้สึกจะชื่อมาตินใช่ไหมและคุณพ่อก็ไม่น่าจะรอดนะครับส่วนคุณแม่ กลายเป็นไททันนอนแอ่งแม้งอยู่ที่บ้านของคอนนี่ทั้งอย่างนั้นเลยครับคือไม่สามารถขยับได้ด้วยแขนขาที่มันลีบอะเนาะทีนี้นะครับคอนนี่เนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นทหารเขาก็ได้มีการสัญญากับที่บ้านผมบอกแล้วเหมือนของแอนนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่มาเลหรือจะเป็นที่แบบในกำแพงอย่างเงี้ยมันก็จะมีประเด็นนี้แหละครับว่าตัวเองจะไปสู่สมรภูมิรบจะไปฝึกนู่นฝึกนี่แล้วอย่างเงี้ยก็ต้องมีการสัญญาว่าจะกลับมาที่บ้านแต่ว่าคอนนี่เนี่ยเป็นปมที่เล่นได้ตลอดทั้งเรื่องเลยคือคอนนี่เขาเห็นแม่ของเขากลายเป็นไททันและเขาก็ได้รู้ความจริงว่าอ๋อมนุษย์คือไททันนี่เองอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เขาเจ็บปวดมากที่สุดอ่ะเขาเคยบอกกับพ่อกับแม่ของเขาบอกกับครอบครัวของเขาไว้รวมถึงคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับว่าไอคอนนี่ไอเด็กตัวกระเปียกคนนี้แหละจะไปฝึกฝนในฐานะทหารของในกำแพงแล้วก็จะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับแต่ทุกคนนึกภาพว่าตอนนี้ที่ให้กลับมันก็ไม่มีแล้วเนาะทุกคนก็กลายเป็นไททันกันหมดแล้วอย่างเงี้ยแล้วคอนนี่นะครับตลอดเนื้อเรื่องที่เป็นซีซั่นสอง สาม สี่อย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าเขามีการกลับมาที่บ้านนี้มาเจอกับแม่เขาเป็นระยะระยะโดยที่ว่าแม่เขาก็อยู่ในร่างไททันแบบนั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับคือด้วยความที่ว่าเขาอะสัญญากับพ่อกับแม่ว่าอยากเป็นทหารที่สมภาคภูมิถูกไหมพอสัญญาไว้อย่างนั้นปุ๊บอะครับมันก็เลยมีปมอันนึงที่เขาเกิดความลังเลตอนที่ว่าเขาอะพาฟาลโก้ที่มีพลังไททันกรามอยู่เนี่ยจะเอามาให้แม่เขากินนะครับคือเขาอะรู้สึกว่าตอนเนี้ยวิธีทางช่วยแม่ได้มันมีแค่วิธีการนี้แหละนะครับเขาก็เลยแบบจะเอาฟาลโก้มาให้กินแต่ทีนี้ครับเขาก็มีการถามกับตัวเขาเองถามถึงซาชานะครับว่าซาชาฉันทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะก็มีการคิดอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็พยายามตัดสินใจที่จะทำแหละอืมแต่ว่าพอได้เจอกับอามินนะครับตอนนั้นกาบีกับอามินมาพอดีนะครับแล้วด้วยความเห็นแก่ตัวชั่ววูบตอนนั้นน่ะเขาก็ยังไงก็จะทำให้ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายอามินก็เลยแบบจะยอมสละชีวิตให้แม่ของคอนนี่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็แล้วกันเพราะว่าตัวเองก็มีปมในใจนะครับว่าตัวเองไม่ควรจะได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันที่แบบว่าหัวหน้ารีวายจะเลือกฉีดน้ำไขสันหลังให้กับเออร์วินหรือจะฉีดให้กับตัวอามินอย่างเงี้ยอามินก็เจ็บปวดตรงนี้มาตลอดนะครับเขาเลยตัดสินใจที่จะสละชีวิตนะตรงนี้แต่ว่าคอนนี่ก็ช่วยอามินแล้วก็ทิ้งฟาลโก้ไปนะครับแล้วทีนี้สติมันก็กลับมาตรงที่ว่าเขาก็รู้สึกว่าแม่เนี่ยเคยบอกว่าให้ไปเป็นทหารอย่างสมภาคภูมินะก็กลับมาอย่างมีเกียรติอะไรเงี้ยนะครับมันเกิดเป็นความรู้สึกของคอนนี่นะครับว่าเขาอยากช่วยแม่ถึงขนาดที่ยอมฆ่าเด็กยอมฆ่าเพื่อนได้อย่างนั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเขาก็เลยแบบสำนึกผิดนะครับและทีนี้ฟาลโก้กับกาบีแล้วก็ไม่อะไรแล้วนะครับก็ยกโทษให้คอนนี่ไปแต่ต้องบอกก่อนนะครับบอกแล้วว่ามีสปอยนะครับสปอยตอนท้ายให้ง่ายๆเลยครับเอเลนเนี่ยมีการใช้พลังไททันบรรพบุรุษทำให้แม่ของคอนนี่กลับมาเป็นมนุษย์ได้ด้วยครับผมเรียกว่าคอนนี่ก็ได้เจอกับแม่อีกครั้งหนึ่งในตอนท้ายนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เจอกับพ่อแล้วก็ไม่ได้เจอกับน้องนะสัญญาต่อมาสัญญาที่ทำให้เกิดคลิปนี้เลยนะครับนั่นก็คือสัญญาระหว่างรีวายกับเออร์วินครับเป็นสัญญาที่ผมเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นโดยที่เขาเซตมาแล้วแหละว่ามันต้องจบโดยที่ว่ารีวายต้องเป็นคนสังหารซีกนะครับคือรีวายกับเออร์วินนะครับเขาสัญญากันตอนที่ไปศึกกู้คืนวอร์มาเรียศึกชิกันชิน่านะเวลานั้นที่ปะทะกับเหล่านักรบชาวมาเลยครับตอนนั้นน่ะคือรีวายกับเออร์วินก็ตกใจนะครับว่าไททันสัตว์ป่ามันทำได้ถึงขนาดนี้คือสามารถปาหินประหนึ่งเป็นปืนใหญ่สังหารพวกหน่วยสำรวจไปมากมายอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้ารอต่อไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าสถานที่ที่ทุกคนกำบังอยู่เนี่ยมันจะไม่มีแล้วทีนี้ทุกคนก็ต้องตายไปใช่ไหมครับ แทนที่จะปล่อยให้ทุกคนตายไปอย่างเงี้ยเออร์วินเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำพวกทหารไปแบบปะทะกับไททันสัตว์ป่าเองแล้วรีวายเนี่ยจะต้องเป็นคนสังหารไททันสัตว์ป่านะที่จริงมันก็เกริ่นมาตั้งแต่ต้นๆแล้วว่าเออร์วินเนี่ยเขาบอกกับรีวายไว้ว่าไททันสัตว์ป่าเนี่ยฉันจะยกให้นายเป็นคนจัดการอะไรเงี้ยและทีนี้ในตอนที่มีการตัดสินใจบุกกันแล้วเนาะตอนนั้นรีวายกับเออร์วินเขาจะมีการสนทนากันนะครับคือเออร์วินเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความฝันเขามีความปรารถนาเขาบอกให้เพื่อนๆที่ร่วมสมรภูมิรบอย่างเงี้ยมีการถวายดวงใจแล้วก็ทำเพื่อมนุษยชาติแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเออร์วินเขาอยากทำตามความปรารถนาของตัวเองคืออยากที่จะรู้ความจริงของโลกใบนี้ครับและทีนี้เขาบอกว่าในศึกครั้งนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะตอนนี้อยากที่จะไปห้องใต้ดินของบ้านเอเรนเลยเพื่อที่จะได้รู้ว่าความลับที่กรีชาเยเกอร์มีการซุกซ่อนไว้มันคืออะไรแต่ทีนี้เนี่ยรีวายก็เป็นคนขอเออร์วินว่าละทิ้งความฝันแล้วไปตายซะฉันจะสังหารไททันสัตว์ป่าเองแล้วตอนที่รีวายบุกเข้าโจมตีไททันสัตว์ป่าลากตัวซีกออกมาได้และทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีจังหวะคิดนิดนึงว่าอยากจะให้เออร์วินเนี่ยกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนาะแต่ทีนี้นะครับมันช้าไปนิดนึงตรงที่ไททันเกวียนเนี่ยโผล่มาฉกตัวซีกไปและทีนี้รีวายก็ของขึ้นเลยนะครับว่าฉันสัญญากับเจ้านั่นไว้แล้วว่าฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้และทีนี้ก็ตามไปนะครับสุดท้ายเนี่ยคือซีกหนีไปได้แล้วพอได้มาเจอกับซีกอีกทีนึงตอน Final Season ที่มาเลเนาะตอนนั้นอ่ะรีวายอยากจะฆ่าซีกใจจะขาดเลยนะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ซีกมาทำสัญญากับพวกชาวเกาะพาราดีไว้นะครับว่าอยากที่จะใช้พลังไททันบรรพบุรุษกับพลังไททันที่มีสายเลือดราชวงศ์เนี่ยในการที่จะใช้พิภพคำรามขู่โลกใบนี้ไม่ให้มาแย้มกับเกาะพาราดีได้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีการพูดคุยกันทางนี้ทำให้รีวายเนี่ยอยากจะฆ่าซีกใจจะขาดแต่ก็ไม่สามารถทำได้ทำได้แค่ว่าให้ซีกห่างจากเอเลนก่อนเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างไม่ชอบมาพากลนะครับและทีนี้เนี่ยจังหวะที่ว่าเกิดความโกลาหลในกำแพงอย่างเงี้ยซีกก็มีการหักหลังรีวายเนาะคือซีกอะคือรีวายพาซีกไปอยู่ในป่าพฤกษายักษ์นะครับและซีกมันวางแผนไว้แล้วว่ามันจะเปลี่ยนลูกน้องของรีวายให้กลายเป็นไททันแล้วมันก็ทำจริงๆแล้วรีวายสามารถสังหารพวกไททันเหล่านั้นได้หมดเลยแล้วก็ตามตัวซีกออกมาและก็ยังไม่ยอมฆ่าซีกครับยังคิดเหมือนเดิมว่าจะเอาพลังของซีกเนี่ยไปให้ใครสักคนได้สืบทอดนะครับผมซึ่งก็กลายเป็นความประมาทที่เกิดขึ้นอีกแล้วครับว่าซีกเนี่ยมันยอมสละชีวิตของมันด้วยการตะโกนบึ้มเขาให้ครับหอกสายฟ้าที่ปักอยู่กับซีกก็ระเบิดตุ้มทำให้รีวายได้สูญเสียดวงตาสูญเสียนิ้วอะไรพวกนี้ไปเนาะทำให้ไม่สามารถต่อสู้ได้ดีดังเดิมครับและทีนี้รีวายก็เรียกว่าโดน nerf ขั้นสุดเลยนะครับผมกลายเป็นคนที่กึ่งๆพิการนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเข้าไปร่วมศึกต่อต้านเพื่อที่จะหยุดเอเรนนั่นเองเนาะซึ่งในศึกครั้งนั้นนะครับก่อนเริ่มศึกจริงๆจังรีวายบอกกับทุกคนเลยว่าซีกเนี่ยฉันจะเป็นคนกำจัดเองทุกคนให้ฉันยืมพลังด้วยนะแล้วในตอนท้ายสุดนะครับผมมันก็มีเหตุให้ซีกมีการปรากฏตัวออกมาจนได้และรีวายก็เป็นคนสังหารซีกครับซึ่งการที่ซีกปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากการคุยกับอามินในโลกของจุดบรรจบเนาะและทีนี้พอคุยกันเสร็จปุ๊บซีกปรากฏตัวขึ้นมารีวายฉันอยู่นี่อยากเจอฉันใช่ไหมล่ะแม่ฉันก็ไม่ค่อยอยากเจอนายสักเท่าไหร่นะนะและรีวายก็รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร เขาก็เลยสังหารซีกณเวลานั้นไปครับเมื่อสังหารซีกเสร็จปุ๊บเนี่ยพิภพคำรามก็ได้หยุดทำงานตามที่ได้มีการคุยไว้ตั้งแต่ต้นนั่นเองเนาะก็เป็นสัญญาที่ว่ารีวายสามารถทำกับเออร์วินได้สำเร็จนั่นเองครับสัญญาต่อมานะครับผมซีกสัญญากับคุณคาซาเวอร์ครับคุณคาซาเวอร์ก็คือคุณทอมคาซาเวอร์นะครับหรือใครจะเรียกทอมเซเวอร์ทอมซาเวอร์อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมชอบชื่อทอมคาซาเวอร์ดีมันดูเรียกแล้วแบบเท่ๆนะครับดูเป็นเอกลักษณ์เนาะคือซีกอะครับเขาโตมากับกีชาเยเกอร์ถูกไหมเป็นลูกของกีชาเยเกอร์แต่พ่อคนนี้ไม่เคยที่จะแบบทำดีกับลูกเลยเนาะก็คือแบบกรอกหูลูกเรื่องของการล้างแค้นแล้วก็ให้ลูกเนี่ยจะไปเป็นนักรบของชาวมาเลให้ได้วันหนึ่งซีกก็ได้เจอกับตัวละครที่มีชื่อว่าคุณทอมคาซาเวอร์ครับซึ่งสองคนนี้กลายเป็นว่ามาสนิทสนมกันเนาะตัวของคาซาเวอร์ครับเขาก็ได้มีการเห็นซีกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนึกถึงลูกชายเนาะลูกชายของคุณคาซาเวอร์ครับถูกแม่ฆ่าตายเพราะว่าแม่รู้ว่าคุณคาซาเวอร์เนี่ยเป็นชาวเอลเดียในภายหลังจากที่แต่งงานมีลูกกันไปแล้วใช่ไหมครับแม่เนี่ยฆ่าลูกทิ้งแล้วก็สังหารตัวเองตามตายไปเนาะแล้วก็กลายเป็นปมในอดีตของคุณคาซาเวอร์เลยว่าทำไมเราต้องเกิดมาเป็นเชื้อสายของชาวเอลเดียเกิดมาเป็นเชื้อสายของคนที่มีเลือดของปีศาจอย่างนี้ด้วยนะครับก็ได้มีการพูดคุยได้มีการสื่อสารกับซีกันต่างๆนานาโดยที่ได้มีการเฉลยกันตอนท้ายสุดก่อนที่จะมีการส่งต่อพลังไททันสัตว์ป่าให้กับซีกนะครับคือเนี่ยมีการพูดคุยกันว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับคุณคาซาเวอร์ถ้าผมใช้พลังไททันบรรพบุรุษแล้วทำให้โลกใบนี้เนี่ยปราศจากชาวเอลเดียไปด้วยการทำแผนที่มีชื่อว่าการจากไปอย่างสงบหรือการุณยฆาตนั่นเองครับซึ่งแผนแผนนี้นะครับมันเป็นแผนที่ตัวของซีกจะต้องหาตัวคนที่ถือครองพลังไททันบรรพบุรุษและตัวซีกก็จะเป็นกุญแจเพื่อให้คนใช้พลังไททันบรรพบุรุษเนี่ยทำให้ชาวเอลเดียหมดไปจากโลกนี้ด้วยการทำให้ชาวเอลเดียทั้งหมดเป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้นั่นเองครับเรียกว่าเป็นความโชคดีหรือเป็นความสบายใจของซิกนะตอนท้ายก็ไม่รู้นะครับที่รู้ว่าคนที่ถือครองพลังไททันบรรพบุรุษเนี่ยคือน้องชายของตัวเองนะครับน้องชายต่างแม่อย่างเอเรนนั่นเองเนาะซึ่งพอรู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยมีการคุยกับเอเรนนะครับโดยที่เขาก็คุยกับคุณคาซาเวอร์มาก่อนแล้วนะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือผมจะเป็นคนสืบทอดพลังไททันสัตว์ป่าเองและผมจะทำแผนของเราให้สำเร็จนะครับคุณพ่อซึ่งซีก็เรียกคุณคาซาเวอร์เป็นคุณพ่ออย่างเป็นทางการนั่นเองนะเออซึ่งถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะสำหรับสองคนนี้นะครับแล้วซีเองเนี่ยเขาก็มีชีวิตโดยที่ว่าเขาปกปิดเรื่องที่เขาเป็นสายเลือดราชวงศ์ด้วยนะครับแล้วก็ปกปิดเรื่องของพลังไททันต่างๆนานาที่เขามีการคุยกับคุณคาซาเวอร์ไปแค่สองคนเพราะว่าการส่งต่อพลังไททันมาเนาะมันมากับความทรงจำจากคนคนนั้นคนเดียวไงมันอาจจะมีอะไรหลายๆเรื่องที่ชาวมาเลยังไม่รู้นะครับซึ่งถามว่าซีกทำแผนนี้สำเร็จไหมแน่นอนครับไม่สำเร็จครับผมคือมีการคุยกับเอเลนไว้แล้วนะเอเลนก็บอกว่าผมจะจบประวัติศาสตร์อันน่ารังเกียจนี้เองเรามาทำกันเถอะพี่ชายนะแล้วก็ซีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีน้องชายคนเนี้ยที่เข้าใจเขาแล้วก็ยอมทำตามที่เขาขอและเขาก็เลยแบบดีใจมากๆเลยนะครับจนถึงที่ทั้งสองคนนี้ได้สัมผัสกันเนาะในตอน Final Season ที่พอสัมผัสเสร็จปุ๊บมาโผล่ที่โลกจุดบรรจบแล้วเอเรนก็มีการเฉลยว่าไอ้แผนที่จะทำให้คนเอลเดียเป็นหมันแล้วก็ไม่มีลูกได้อีกต่อไปอย่างเงี้ยเป็นแผนงี่เง่าที่ฉันไม่มีทางรับได้เด็ดขาดแล้วซีก็รู้สึกว่าเจ็บใจมากเลยนะแต่เขาก็เหมือนกับรู้ๆไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเอเรนน่าจะมีการหักหลังไว้ก่อนแล้วก็คิดว่าความคิดเนี่ยของเอเรนมันเกิดจากการล้างสมองของกรีชาเยเกอร์ครับแต่ว่าพอทั้งสองคนนี้ได้ไปท่องกาลเวลานะครับผมได้ไปเห็นว่ากรีชามีการเลี้ยงดูเอเลนมายังไง ก็จะได้เห็นว่าเอเรนก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วถูกไหมซีกที่พยายามเปลี่ยนความคิดของเอเรนก็ไม่สามารถทำได้ครับแล้วมันก็ช้าไปนิดเดียวนะครับคือซีกเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าถ้าเอเรนมันจะขนาดนี้แล้วก็ฉันขอตัดสินใจที่จะทำให้ชาวเอลเดียเป็นหมันด้วยตัวเองเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซีกเขาเหมือนกับว่าเอาพลังของไททันบรรพบุรุษมาเป็นของตัวเองได้หมายความว่าสามารถสั่งการยูมีที่อยู่ในโลกจุดบรรจบได้เนาะแต่ว่าเอเรนสามารถที่จะปลดผนึกนั้นได้ก่อนครับผมก็คือว่าทำให้ยูมีเนี่ยขอให้เอเรนยืมพลังและเปิดใช้พิภพคำรามและความปรารถนาของซีกที่สัญญาไว้กับคุณคาซาเวอร์ก็ไม่ได้เป็นจริงนะครับคนที่สามารถทำความปรารถนาของตัวเองให้เป็นจริงได้นั่นคือเอเรนที่ใช้พิภพคำรามไปนั่นเองครับสัญญาต่อมาสัญญาสุดท้ายในคลิปนี้นะครับคือสัญญาระหว่างฟาลโก้กับไรเนอร์นะครับผมสัญญาระหว่างฟาลโก้กับไรเนอร์ผมก็ชอบนะในตอนเปิดของ Final Season Part หนึ่งเลยคือในตอนเปิด Final Season เนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครจากมาเลแล้วนะครับมีกาบีมีฟาลโก้อ่ะมีผู้บัญชาการมากัสอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นตัวละครของฝั่งมาเลแล้วเราก็จะได้ค่อยเห็นว่าพวกชาวมาเลมีมุมมองยังไงต่อพวกชาวเอลเดียอย่างเงี้ยนะครับมีการปฏิบัติตัวยังไงซึ่งกันและกันและทีนี้มันจะมีพล็อตเรื่องอีกอันหนึ่งที่จะต่อเนื่องกันมานะครับนั่นก็คือใครจะได้เป็นผู้สืบทอดพลังไททันของนักรบคนก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนั้นซีกเหลือประมาณสักปีนิดๆส่วนไรเนอร์ก็จะประมาณสักสองปีอะไรเงี้ยนะซึ่งตัวเต็งตอนนั้นก็คือจะมีกาบีมีฟาลโก้มีมีโซเฟียมีอูโดนะโดยที่กาบีเนี่ยเขาหมายมั่นมากว่าเขาจะสืบทอดพลังของไททันเกราะเพราะว่าไรเนอร์เนี่ยเขาก็เป็นญาติของกาบีเนาะแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยสืบทอดพลังไปมันก็น่าจะโอเคกว่าตัวของฟาลโก้อะครับเขาแอบชอบกาบิใช่ไหมเขาก็มีความคิดในใจอยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้กาบิไปสืบทอดพลังไททันเพราะถ้าสืบทอดพลังไททันขึ้นมาปุ๊บกาบิจะมีชีวิตอยู่ได้แค่สิบสามปีถูกปะและทีนี้เขาก็เลยอยากเป็นคนที่เอาพลังไททันเกราะมาซะเองครับซึ่งพี่ชายเนี่ยอยู่ตัวเต็งของการจะได้รับสืบทอดพลังไททันสัตว์ป่าอยู่แล้วใช่ไหมตัวของเขาเองเขาก็เลยแบบอยากจะสืบทอดพลังไททันเกราะซึ่งเรียกว่าเข้าทางไลเนอร์ก็ได้นะครับไลเนอร์เนี่ยเขาก็รู้ว่ากาบิเนี่ยเป็นญาติของเขาแล้วก็ฝีมือไม่ธรรมดานะก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้สืบทอดพลังไททันเกราะนั่นแหละครับทีนี้นะครับผมปัจจัยของการสืบทอดพลังไททันในหมู่นักรบของชาวมาเลนะครับมันจะประกอบไปด้วยผลงานของพวกนักรบชาวมาเลนักรบฝึกหัดอะไรพวกนี้ว่าสามารถทำผลงานได้ดีแค่ไหนมีคะแนนแล้วก็มีผลงานในสมรภูมิรบเนี่ยดีแค่ไหนตัวกาบิทำได้ดีมากๆนะครับผมก็คือสามารถนำชัยชนะที่ป้อมซาลาวาเนี่ยมาได้ในช่วงตอนแรกๆเลยนะครับผมซึ่งผลงานดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับผู้ถือครองพลังไททันด้วยนะครับว่าเขาจะชี้ให้ใครเป็นผู้สืบทอดพลังของเขาเองแต่ทีนี้สองปัจจัยมันต้องประกอบกันนะครับยกตัวอย่างนะสมมติว่าฟาลโก้เนี่ยเขาผลงานแย่มากๆเลยเนาะไรเนอร์จะไปบอกว่าผมขอเลือกคนนี้ให้เป็นผู้สืบทอดพลังไททันเกราะครับอย่างเงี้ยกองทัพก็อาจจะไม่ยอมถูกไหมหรือกระทั่งว่าฟาลโก้ทำผลงานได้โคตรดีเลยแต่ไรเนอร์ไม่เลือกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้กองทัพไม่อนุมัติเหมือนกันครับผมซึ่งมันมีปัจจัยสองอันนี้ประกอบกันเป็นหลักเนาะและทีนี้มันก็มาที่สัญญาของไรเนอร์กับฟาลโก้นะครับโทษทีเกริ่นมานานเลยนะครับก็คือว่าสองคนนี้เขามีการสัญญากันไว้ที่จริงอะฟาลโก้ไม่ได้ขออะไรไรเนอร์ครับแต่ไรเนอร์เนี่ยเป็นคนยื่นให้ฟาลโก้เองว่าฟาลโก้โลกใบนี้มันโหดร้ายมากเลยนะนายสัญญากับฉันได้ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนายจะต้องเป็นคนที่ช่วยกาบิออกมาจากโลกที่โสมมใบนี้ ซึ่งก็คือให้ฟาโก้เนี่ยปกป้องกาบินั่นแหละครับซึ่งอันนี้ผมจะบอกว่าบทที่มีการสื่อสารออกมาเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวของอาจารย์อิซายามะเองด้วยนะครับคืออาจารย์อิซายามะเนี่ยแกไม่ค่อยถนัดพวก love scene อะไรพวกนี้นะครับไม่ค่อยถนัดแบบบทหวานๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าสื่อให้เห็นว่าตัวของไลเนอร์เนี่ยก็รู้ว่าฟาโก้เนี่ยแม่งชอบกาบินะและทีนี้ก็เลยแบบว่าเอาจังหวะนี้เลยแบบกระตุ้นเลยให้มึงแบบฝึกเยอะๆแล้วทีนี้กูจะได้มีข้ออ้างในการที่จะส่งต่อพลังไททันเกราะให้กับมึงด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการสัญญาไว้และทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าด้วยตัวฟาโก้ที่เขาชอบกาบิอยู่แล้วเขาก็เลยพยายามที่จะปกป้องกาบิสุดฤทธิ์เลยนะครับแล้วคำพูดของไรเนอร์ที่มีการบอกให้ฟาโก้สัญญามาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ฟาโก้มีการตัดสินใจอะไรต่างๆนานาเพื่อจะปกป้องกาบิยกตัวอย่างเช่นตอนที่จะบุกเข้าไปในเรือบินเนาะตอนที่พวกเกาะพาราดีกำลังจะกลับกันแล้วแล้วก็สามารถชิงพลังไททันค้อนสงครามมาได้แล้วครับตอนนั้นน่ะกาบิเนี่ยเขาจะตามขึ้นไปบนเรือบินและทีนี้ฟาโก้ก็นึกถึงคำพูดของไรเนอร์แล้วก็ตามกาบิขึ้นไปครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าตอนที่เกาะพาราดีนะฟาโก้ตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้กับกาบิหลายอย่างเลยนะครับผมเออซึ่งกาบิเองเขาก็ได้รู้นะครับว่าเขาเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวทำให้ฟาโก้เองลำบากด้วยนะครับแล้วฟาโก้เองที่ลำบากเพราะกาบิแล้วก็ได้รับน้ำไขสันหลังของซีเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ยระหว่างที่ฟาโก้กลัวว่าเขาจะกลายเป็นไททันเมื่อไหร่ก็ได้เขาก็เลยสารภาพความในใจกับกาบิไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าหลังจากนั้นพอฟาโก้กลายเป็นไททันปุ๊บมีการสืบทอดพลังไททันกรามมาจากฟาโก้ใช่ไหมตัวฟาโก้เองเขาก็มีการปกป้องกาบิเท่าที่เขาทำได้มานะครับแม้ว่าจะเห็นว่ากาบิเนี่ยเป็นหญิงแกร่งขนาดไหนก็ตามนะและในตอนท้ายของท้ายที่สุดนะมันมีอีเวนต์หนึ่งที่ผมพูดไว้ใช่ไหมครับตอนที่แอนนี่ได้เจอกับพ่ออย่างเงี้ยมันมีไอ้ตะขาบเรืองแสงมาทำให้ชาวเอลเดียที่อยู่ในบริเวณนั้นกลายเป็นไททันทั้งหมดซึ่งตอนนั้นนะครับแจนคอนนี่กาบิคือกลายเป็นไททันกันหมดเลยนะและแน่นอนว่าเมื่อทุกคนกลายเป็นไททันอย่างนี้เรียกว่าเป็นการสูญเสียแล้วมันไม่เคยมีประวัติศาสตร์ไงว่าคนที่กลายเป็นไททันแล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้ยกเว้นการสืบทอดพลังไททันมีสติมาเนาะเออซึ่งพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าสิ้นหวังแล้วนะครับกาบิเองก็ไม่น่าจะรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอย่างนี้กันแต่ทีนี้เมื่อเอเรนทำให้พลังไททันหายไปปุ๊บกาบิก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าสมหวังกับฟาโก้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็น่าจะไปกันได้สวยแหละด้วยความเป็นห่วงเป็นใยที่ทั้งสองคนนี้เขามีให้กันเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหกคำสัญญาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับที่ในเนื้อเรื่องเนี่ยมีการขยี้ให้เราเห็นนะครับว่าใครเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคำสัญญาของตัวละครไหนคู่ไหนอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือท่านผู้ชมเห็นว่ามีตัวละครอื่นที่มีการสัญญาแนวๆนี้กันอีกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ